ทำไมเราต้องใช้วัสดุใยแก้วในการป้องกันเสียงดูดซับเสียงดีกว่าวัสดุประเภทอื่นๆอย่างไรเรื่องของหลักการในการป้องกันเรื่องของเสียงรบกวนจากภายนอกมีหลักการยังไงบ้างครับ
เสียงที่เข้ามารบกวนเราภายในห้องจะเข้าได้สองช่องทางหลักๆนะครับเช่นหน้าต่างประตูใช่ครับใช่ครับ
นี่คืออย่างแรก ที่เป็นปัญหาอย่างที่สองแหละครับ
ต้องเช็คดูว่าผนังเดิมเราอะใช้วัสดุอะไรเพราะว่าวัสดุบางชิ้นมันก็ค่าการกันเสียงมันน้อยก็ต้องทำการเสริมวัสดุที่มันกันเสียงเพิ่มขึ้นเข้าไปที่ผนังเดิมของเราอะครับ
เสียงก้องเกิดจากอะไรและมีหลักการในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนกับการที่เรามีลูกบอลลูกนึงแล้วเราปาใส่วัสดุที่มีความแข็งเช่นผนังอะครับมันก็กระเด้งกลับมาแล้วก็จะกระเด้งไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับ ผมยศณัฐรุตถาพรทองสุธินะครับ นี่คือรายการ สิบคำถามถามบ่อยกับ SCG Home ออนไลน์ถามครบตอบตรงชัดทุกประเด็นให้หายสงสัยกัน เชื่อว่าหลาย ๆ บ้านครับคงมีปัญหาเรื่องของเสียงรบกวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากภายนอกรบกวนเรา หรือว่าเสียงเรารบกวนเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่กระทั่งนะครับเสียงรบกวนจากห้องภายในบ้านกันเอง บางบ้านก็อยากจะมีห้องเฉพาะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องโฮมเธียเตอร์ห้องคาราโอเกะโดยเฉพาะบ้านที่เป็นโฮมออฟฟิศนะครับที่มีทั้งห้องประชุมและห้องอัดเสียงและเราจะแก้ปัญหานะครับเรื่องของเสียงทะลุเสียงก้องได้ยังไงใน อี พี นี้นะครับกับ สิบคำถามถามบ่อยเรื่องวัสดุลดเสียงรบกวนในบ้านกันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับก็อยู่กับพี่ผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับสวัสดีคุณบอลครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมคุณบอลครับอยากจะให้คุณบอลช่วยแนะนำวัสดุที่ใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของเสียงรบกวนในบ้านในอาคารนะครับซึ่งทาง SCG มีวัสดุอะไรบ้างครับ
ครับ ได้ครับผมปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยมันจะมีแค่สองแบบเลยก็คือแบบแรกเลยคือเสียงทะลุระหว่างห้องแบบที่สองเลยคือเสียงก้องสะท้อนในห้องซึ่งเราก็มีวัสดุที่ช่วยแก้ปัญหาทั้งสองเรื่องนะครับโดยแบบแรกก็จะเป็นฉนวนใช้ร่วมกับระบบผนังเบาซึ่งตัวนี้มันจะช่วยไม่ให้เสียงทะลุผ่านมารบกวนห้องเราและเสียงจากห้องเราไปรบกวนห้องด้านข้างอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นฉนวนใยแก้วเหมือนกันโดยวัสดุตัวนี้จะติดตั้งที่ผนังเดิมเพื่อช่วยลดเสียงก้องสะท้อนภายในห้องนะครับ
เพราะฉะนั้นที่มาของเสียงก็คือแตกต่างกันด้วยวัสดุก็ใช้แตกต่างกันด้วยเหมือนกัน
ครับผม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคครับงั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันครับ
ครับ
เริ่มที่คำถามแรกกันครับคุณบอลครับปัญหาเรื่องของเสียงรบกวนภายในบ้านในอาคารแบบนี้ครับมันมาจากไหนทั้งทั้งที่เราเองก็มีการทั้งปิดประตูปิดหน้าต่างทุกอย่างดีหมดแล้วครับ
โดยทั่วไปเสียงที่เข้ามารบกวนเราภายในห้องจะเข้าได้สองช่องทางหลักๆนะครับช่องทางแรกเลยก็คือตามช่องเปิดต่างๆเช่นหน้าต่างประตูตรงช่องเปิดเนี่ยถ้าอากาศมันสามารถผ่านเข้ามาได้เสียงมันก็สามารถทะลุเข้ามาได้ครับ
เช่นด้านล่างที่เราเห็นบางทีแสงเล็ดลอดเข้ามานั่นก็เสียงเล็ดลอดได้
ใช่ครับ
ช่องเล็กๆริมหน้าต่างอันนี้ก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไหมฮะ
วิธีการป้องกันก็คือปิดช่องเปิดพยายามปิดให้มันเยอะที่สุดนะครับ
อืม
เพื่อป้องกันเสียงเข้ามาครับ
ครับผมนี่คืออย่างแรก
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นปัญหาอย่างที่สองแหละครับ
ต้องเช็คดูว่าผนังเดิมเราอะใช้วัสดุอะไรเพราะว่าวัสดุบางชิ้นมันก็ค่าการกันเสียงมันน้อยก็ต้องทำการเสริมวัสดุที่มันกันเสียงเพิ่มขึ้นเข้าไปที่ผนังเดิมของเราอะครับ
อืมไม่ใช่แค่ว่าเห็นผนังทึบๆแบบนี้ดูเหมือนไม่มีช่องเล็ดลอดจะสามารถกันเสียงได้
ครับ ครับ
ก็ต้องตรวจสอบตรวจเช็คกันก่อนว่าเป็นวัสดุประเภทไหนด้วย
ใช่ครับ
คำถามที่สองเลยครับคุณบอลครับเรื่องของหลักการในการป้องกันเรื่องของเสียงรบกวนจากภายนอกมีหลักการยังไงบ้างครับ
หลักๆเลยคือเราต้องหาแหล่งที่มาของเสียงก่อนนะครับ แบบแรกเลยก็คือถ้าเสียงมาจากตามช่องเปิดต่างๆ เช่นหน้าต่างหรือประตูครับ เราก็ควรที่จะปิดช่องตรงนั้นออกไปครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผม เป็นเทปป้องกันเสียงประตูและหน้าต่างนะครับ Noise Zeal SCG ครับผม โดยของเราจะมี สอง แบบ เป็นแบบกล่องสีแดงอ่ะจะติดที่บานสไลด์ ถ้าเป็นกล่องแถบสีฟ้า อันนี้จะติดที่บานสวิง คือติดตามวงกบของตัวประตูอะครับ คือตัวนี้จะช่วยลดช่องว่างของอากาศระหว่างประตูกับตัววงกบอะครับทำให้เสียงมันผ่านเข้ามาได้ยากขึ้น และอีกปัญหาแบบที่สองเลยก็คือเสียงที่ทะลุผ่านผนัง เช่นเสียงพูดคุยหรือว่าเสียงเพลงจากห้องด้านข้างที่มันทะลุเข้ามารบกวนเราครับ
ครับ
ซึ่งวิธีการแก้ตรงนี้เลยก็คือจะต้องใช้เป็นระบบผนังเบาครับผม โดยในผนังเบาอ่ะจะใส่เป็นตัวนี้ครับผม Silent Sound Box ครับ ใส่ฉนวนไว้ด้านในแล้วก็ปิดด้วยยิปซัมหรือสมาร์ทบอร์ดแล้วแต่ทางเจ้าของบ้านต้องการให้มันกันเสียงอยู่ในระดับไหน ปัญหาอีกแบบหนึ่งเลยก็คือเสียงทะลุจากตัวปลั๊กพวกปลั๊กไฟหรือว่าปลั๊กสายแลนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าตามคอนโดส่วนใหญ่จะเจอบ่อยเพราะว่าบล็อกปลั๊กมันตรงกัน วิธีการแก้ก็คือตอนที่เราทำผนังทับเข้าไปครับ เราควรจะเยื้องปลั๊กจากรูเดิมเพื่อลดเสียงทะลุจากห้องข้างๆเข้ามาครับโดยรูปลั๊กเดิมเราก็จะอุดด้วยปูนยิปซัมหรือไม่ก็เอาฉนวนอัดเข้าไปอะครับ
อืม ครับผมแล้วอย่างปัญหาเรื่องของเสียงมาจากข้างบน
อืมครับ
ฝ้าเพดานบ้างหรือพื้นข้างบนบ้างเงี้ยครับ
โดยหลักๆเราต้องดูก่อนว่าเป็นเสียงประเภทไหน ถ้าเป็นเสียงที่วิ่งผ่านอากาศมา หรือเสียงที่วิ่งผ่านตามช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ วิธีการแก้ก็คืออุดช่องว่างทั้งหมด ว่าจะเป็นรอยต่อของปูนหรือว่ารอยต่อของผนังด้านบนอะไรเงี้ยเราก็ควรอุดให้หมดเพื่อป้องกันเสียงทะลุผ่าน อีกแบบหนึ่งก็คือเสียงที่มากระทบกับตัวโครงสร้างโดยตรง เช่นเสียงคนเดิน เสียงทำของตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
วิธีการแก้ก็คือชั้นบนเราควรจะปูพรม หรือไม่ก็ลดพฤติกรรมเดินลงส้นเท้าการทำของตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอันนี้
จะช่วยได้ครับผม
ครับผมถ้าเป็นคอนโดก็อาจจะต้องขอความร่วมมือห้องข้างบนแต่ถ้าเป็นบ้านก็อาจจะพูดคุยง่ายหน่อยปูพรมง่ายหน่อยเพื่อป้องกันเรื่องของเสียงที่มาจากด้านบนแล้วแบบนี้ครับผมมีข้อหนึ่งสงสัยคือเรื่องของเสียงเข้ากับเสียงออกคือเสียงจากเราป้องกันภายในและภายนอกด้วยแบบนี้ครับมันเหมือนกันไหมฮะหลักการ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ก็เหมือนกันครับผม ไม่ว่าจะเสียงจากห้องเรารบกวนห้องด้านข้าง หรือจากห้องด้านข้างรบกวนห้องเราก็คือใช้วัสดุเดียวกันได้ครับผม เหมือนกันครับ
คือหลักการเดียวกันเลย
ใช่ครับ หลักการเดียวกันครับผม
คำถามที่สามครับคุณบอลครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเสียงก้องเสียงก้องเกิดจากอะไรและมีหลักการในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างครับ
เสียงก้องเกิดจากการที่เวลาที่เราออกเสียงออกไปเนี่ยแล้วพลังงานเสียงเราไปกระทบกับวัสดุที่มีความแข็งนะครับสะท้อนกลับมาหาเรา ก็เหมือนกับการที่เรามีลูกบอลลูกนึงแล้วเราปาใส่วัสดุที่มีความแข็งเช่นผนังอะครับมันก็กระเด้งกลับมาแล้วก็จะกระเด้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดพลังงานของมันไปครับซึ่งเสียงก้องก็คือหลักการอย่างนั้นเลย
ครับผม
ครับผม
แล้วทีนี้เรื่องของการแก้ปัญหาเสียงก้องล่ะครับ
วิธีการแก้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนวัสดุที่มีความแข็ง ให้มันนิ่มลงหรือว่าให้มัน soft ลงนะครับ ซึ่งทางเราก็จะมีวัสดุซับเสียงที่ช่วยลดเสียงก้องเสียงสะท้อนภายในห้อง หรือว่าภายในห้องประชุมในอาคารเลยครับ ซึ่งตัวนี้จะชื่อว่า Silent Sandala การตกแต่งมันก็คือทากาวด้านหลังแล้วก็แปะที่ผนังเดิมได้เลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการมันก็สามารถจัด pattern เป็นสีได้ จัดลวดลายได้ ถ้าเกิดไม่พอใจในสีสันตรงนี้
ครับ
ก็สามารถพิมพ์ลายลงไปบนผ้าได้
ก็สามารถจัด pattern ได้ตามรูปแบบตามสีสันที่ลูกค้าต้องการก็มาปรึกษามาออกแบบร่วมกัน
ใช่ครับ ครับผม
อย่างเช่นด้านหลังนี้ก็คือติดด้วยเหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างเช่นห้องประชุมห้อง
ครับ
home theater ห้องดูหนังฟังเพลงก็สามารถติดเพื่อป้องกันเรื่องของเสียงก้องได้ด้วย
ใช่ครับ
คำถามต่อมาครับคำถามที่สี่ครับคุณบอลครับว่าทำไมเราต้องใช้วัสดุใยแก้วในการป้องกันเสียงดูดซับเสียงดีกว่าวัสดุประเภทอื่นๆอย่างไรและอย่างที่ฟังมาคือผนังนิ่มๆบอกว่าสามารถลดเสียงก้องได้ผมไม่เอาฟองน้ำหนาๆมาติดได้ไหมหรือเอาผ้านิ่มๆไปติดแทนได้ไหมฮะ
อย่างแรกเลยก็คือที่มันต้องเป็นใยแก้วเพราะว่าใยแก้วมีค่าการดูดซับเสียงและป้องกันเสียงที่สูงนะครับ แล้วก็ผลิตจากแก้วรีไซเคิลจะปลอดภัยแล้วก็ไม่มีพิษนะครับ
อืม
แล้วตัวใยแก้วเนี้ยมันติดไฟแต่ว่ามันจะไม่ลามไฟนะครับ ซึ่งมันเหมาะที่จะติดตั้งในบ้านในคอนโดหรือว่าในอาคารสำนักงานต่างๆนะครับ SCG เราครับเส้นใยตัวนี้ผลิตในประเทศไทยผ่านการรับรองฉลากเขียว แล้วก็ผ่านมาตรฐานเส้นใยของทางยุโรป
ครับผมฉะนั้นจะมีความปลอดภัยมีมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าแบบอื่นๆด้วยอย่างที่ผมถามไปว่าผมใช้ฟองน้ำแทนได้ไหมผมใช้ผ้านิ่มๆแทนได้ไหม
ครับ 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 จริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้แต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่าของเรา แล้วก็ในเรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องการติดไฟอย่างเงี้ยครับซึ่งมันอันตรายกว่าของเราครับ
คำถามต่อไปครับคำถามที่ห้าเลยคือวัสดุดูดซับเสียง Sandara ตัวนี้กับป้องกันเสียง Sound Block ตัวนี้ครับสามารถใช้ทดแทนกันได้ไหมฮะ
ไม่แนะนำให้ใช้ทดแทนกันนะเพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้ใช้งานต่างกันนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์มันต่างกันนะผมซึ่งถ้าเป็นตัวนี้ก็ให้ใช้สำหรับการป้องกันเสียงทะลุผ่าน
อืม
ส่วนตัวนี้ก็ใช้ลดเสียงก้องเสียงสะท้อนภายในห้องนะครับ
ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ว่าเราอยากลดเสียงหรืออยากซับเสียงมากกว่ากันก็เลือกใช้ให้ถูกประเภท
ครับ ครับผม ครับ
คำถามที่หกครับคุณบอลครับ
ครับ
สมมติว่าผมมีห้องห้องหนึ่งที่ตอนนี้ที่บ้านไม่ได้ใช้งานอะไรเลยเป็นผนังธรรมดาแข็งๆสี่เหลี่ยมธรรมดาทั่วไปผมอยากเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องคาราโอเกะหรือว่าห้อง home theater สามารถทำได้ไหมฮะ
ทำได้ครับผมก็สามารถทำจากผนังเดิมได้เลยอันดับแรกก็ต้องดูก่อนว่าตัวผนังเนี้ยมีค่าการกันเสียงประมาณเท่าไหร่แล้วก็ดูว่ามันสามารถป้องกันเสียงรบกวนได้จริงไหมถ้าเป็นบ้านเราอาจจะลอง test ก่อนก็ได้ว่าเสียงมันทะลุผ่านไหมครับผมแต่ว่าถ้าจะเป็นต้องทำจริงๆเลยก็คือก็เบิ้ลผนังกันเสียงทั้งสี่ด้านนะครับแต่ว่าตัวผนังเนี้ยมันจะยืดออกมาจากผนังเดิมประมาณสักสิบเซนนะครับแล้วเมื่อเราทำตัวผนังกันเสียงเสร็จแล้วก็มาดูเรื่องเสียงก้องภายในห้องนะครับเราก็อาจจะติดตัววัสดุซับเสียงเพิ่มตามผนังในห้องต่างๆครับซึ่งมันจะมีค่าที่เหมาะสมอยู่ว่าควรจะติดประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับ คำถามข้อที่เจ็ดครับคุณบอลครับสมมติว่าผมอยากจะแก้ปัญหาเรื่องของเสียงก้องภายในห้องของผมเองอย่างเงี้ยผมสามารถซื้อเจ้าตัว Sanara นี้มาติดเองได้ไหมและต้องใช้มากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
สามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้นะครับผม ซึ่งสินค้าตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้อยู่แล้ว โดยการใช้กาวตะปูทาที่ด้านหลัง แล้วก็แปะที่ผนังเดิมของเราจะ
แล้วอย่างปริมาณล่ะครับว่าควรจะติดมากน้อยขนาดไหนในแต่ละห้องเนี่ยครับ
ครับผม ถ้าเป็นห้องประชุมก็ควรติดอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ผนังห้องนะครับผมแต่ถ้าเป็นห้องคาราโอเกะหรือว่าห้องฟังเพลงครับ
ครับ
ก็ควรจะติดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ผนังห้องนะครับ แต่ถ้าเป็นห้องโฮมเธียเตอร์อะไรเนี่ยก็ควรจะติดอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
นี่คือจำนวนที่ควรจะติดแต่ถามว่าติดมากกว่านั้นได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าขึ้นอยู่กับแต่ละคน
ครับ ครับผม ใช่ครับครับผม
คำถามข้อที่แปดครับคุณบอลครับเกี่ยวเรื่องของเสียงความดังความเบาภายในบ้านของเราภายในห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยครับควรจะอยู่ที่ค่าสักประมาณเท่าไหร่และอย่างเจ้าของบ้านสามารถที่จะวัดเองได้ไหมฮะ
ค่าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ เดซิเบล เอ นะครับ ประมาณห้องปกติที่เปิดแอร์ครับครับ
ก็คือห้องนั่งเล่นห้องนอนประมาณนั้น
ครับ ครับประมาณนั้นครับ จริงแล้วเจ้าของบ้านก็สามารถวัดเองได้ โดยอาจจะโหลดแอปมาในโทรศัพท์อะไรเงี้ย แล้วก็ลองวัดดูครับ แต่ว่าค่าที่ได้อาจจะคลาดเคลื่อนจากค่าจริงไปสักเล็กน้อยนะครับ แต่ให้ชัวร์ก็แนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีอุปกรณ์พร้อมดีกว่านะครับครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าอยากลองตรวจสอบเบื้องต้นก็ลองโหลดแอปมาตรวจสอบดูก่อนได้แต่ค่าอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่แต่ถ้าอยากแก้ปัญหาเรื่องของเสียงแบบจริงจังเลยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ครับ ครับผม
คำถามข้อที่เก้าครับคุณบอลครับและอย่างประตูอย่างเจ้าตัว
ครับ
Noise Zeal ตัวนี้ครับผมเห็นส่วนมากก็ใช้กับประตูที่เป็นมีเนียมทั้งประตูบ้างหน้าต่างบ้าง
ครับ
ผมสามารถใช้กับประตูอื่นๆได้ไหมฮะอย่างเช่นประตูไม้ประตูห้องน้ำหรือว่าประตูทางเข้าบ้านแบบนี้ครับ
สามารถใช้กับประตูทุกรูปแบบได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบบานสวิงประตูบานนั้นต้องมีวงกบนะครับ เราจะติดที่วงกบทั้งสามด้านของตัวประตูครับ ก็คือด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านบนนะครับ
ครับ
ส่วนด้านล่างตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าเรากำลังพัฒนาอยู่ครับผม
ย้ำว่าสามารถติดได้ทุกรูปแบบของประตูแต่ว่าก็ต้องเลือกให้เหมาะสมด้วย
ครับ ใช่ครับ
ว่าเป็นแบบบานสวิงหรือว่าบานเลื่อนนั่นเอง
ครับ
คำถามสุดท้ายครับคำถามที่สิบครับเกี่ยวกับเรื่องของอายุการใช้งานของวัสดุทั้งสามแบบของ SCG แบบนี้ครับว่ามีอายุการใช้งานกี่ปีแล้วถ้าหมดอายุการใช้งานแล้วเราควรทำไงต่อไปครับ
ครับ ถ้าเป็นตัว Soundbox และตัว Sandara นะครับ อายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะ renovate ห้องไปก่อนที่วัสดุตัวนี้จะหมดอายุไปแล้วก็ได้ สามารถส่งกำจัดได้ที่เทศบาลทั่วไปนะครับ ส่วนตัว Noise Zeal ก็อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ ห้า ปีนะครับ ซึ่งถ้าหลังจากนั้นคือตัวเนื้อยางจะไม่คืนตัวก็แนะนำให้เปลี่ยนครับ
คุณบอลครับและอย่างนี้เรื่องของสภาพอากาศเรื่องของความร้อนความชื้นมีผลต่อเรื่องของอายุการใช้งานบ้างไหมฮะ
อืม อาจจะมีผลบ้างแต่ว่าน้อยครับผม ถ้าเกิดไม่เจออากาศที่ร้อนมากกว่าปกติจนเกินไปอะครับ
ครับ
อาจจะมีผลให้มันเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น
อืมแต่ถ้าไม่ได้ร้อนจัดมากขนาดนั้นอายุการใช้งานเกินสิบปีคือยี่สิบปีเลยแทบจะไม่ต้องแบบทำอะไรเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
น่าจะต้องรีโนเวทบ้านใหม่ก่อนอย่างที่คุณบอลบอก
ครับผม
คุ้มๆเลยคุณผู้ชมฮะ
ครับ คุ้มค่าครับผม
จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ คำถามครับสำหรับใครที่มี plan นะครับอยากจะทำห้องเก็บเสียงหรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องของเสียงรบกวน คลิปนี้นะครับน่าจะมีคำตอบให้กับทุกๆท่านกันนะครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับกับคุณบอลครับที่มาไขข้อสงสัยกันนะครับขอบคุณครับและสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SCG Home ดอท คอม ส่วน อี พี หน้านะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องติดตามกันสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ